Hey guys สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กำลังจะไปสระน้ำนะ ก็ที่สโมสร อันนี้บ้านเราเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ค่ะ ดูดูทาง ตอนนี้นะคะเราก็มากับพี่เอนะ เดี๋ยวถ้าถึงแล้วเดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะก็ถึงสโมสรแล้วนะ เดี๋ยวจะเข้าไปกันเลยนะ เดี๋ยวพอเข้าไปแล้วเดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะก็เข้ามาแล้วนะ เราจะไปที่สระเด็กกันก่อนนะคะ
เจอมีไปเลย
มาตรงนี้ก่อนดิสระเด็ก นี่ค่ะก็อยู่ที่สระเด็กนะ ว่ายกับพี่เอสองคนเองนะคะ
ไปว่ายน้ำตรงนู้นกันเถอะ
ก็คนอื่นไม่เกี่ยวนะ โอ้ยเจ็บนะคะ
ว่าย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 
กระเด็น
ปีเถอะกัน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปสระใหญ่นะคะ แต่ว่ารอแป๊บหนึ่งนะ โอ้ my god งั้นบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไปติดตามคลิปหน้านะ บ๊ายบาย